Ah.
ได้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 
Ah, gli altri, eccoli là, guarda.
Tre.
Eh.
Mm.
Tra l'altro fa una ricerca da
Paura. No, no, come.
Eh, arriva.
ไปลองลองลอง Dai. No, dai, cattivo. Dai!
Cattivo, eh.
Madonna. <laughs> And then? Vedi, like it. Now come to get me, brava.
Non get, no?
Dai, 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 dopo. Now, now they go. Now they come.
Ah.
Not see.
Only you.
Dai.
Ma gliela pasticciata
Basta. <laughs> ตอนนี้เขาก็เริ่ม รณรงค์ไม่ได้ให้ให้อาหารแล้วนะคะพี่น้อง เพราะว่าเขาไม่ใช่กระรอกของอิตาลีนะคะ
Eh,
<laughs> Hai paura.
Marco, fammi la foto.
<laughs> Paura po'.
Ah, ma ne hai già un'altra!
Sì.
Ne hai già un'altra!
Eh beh, eh beh.
อันนั้น
Ho tutto niente.
อืม
Arriva un altro lì laggiù, eh. Laggiù. No, là. Così.
Lui è quello più fifone, poi ce n'è un altro più aggressivo che l'ha cacciato via,
Eh.
Ah sì?
quindi...
Ah sì?
Eh,
Quello laggiù forse.
Che belli. E io un po' di noccioline.
Arrivederci.
<laughs>
salve.
Troppa roba dentro, ma.
กระรอกกระรอกกระรอก กินอิ่ม หลายตัวอยู่นะคะ อืม กระรอกกับนกก็เจ้าของคู่กัน อืม นกก็อยู่ทางโน้น ไปหรือยังตัวนั้นไปแล้ว มาอีกแล้ว มาขออีกแล้ว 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 เดี๋ยว จกก่อน อยู่ไหนแล้วนี่ โอ้ อืม จักรยาน ปีนขึ้นมา ตัวอ้วนเลยนะ เอาเอา นั่น จะปั่นจักรยานแล้ว อู้ เก่งเว้ย ป๊าด ได้ยะ เอาไหมขึ้นมาไหม ปั่นจักรยานนะครับ ใครไม่เคยเห็นกระรอกปั่นจักรยานขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาสิ เอา เอานี่ มาเร็ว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  เร็ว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  เอาเอานี่ โอ้ เอามาเอา อ่ะ ให้ ค่าจ้าง <laughs> อังก็ละ มาปั่นจักรยาน เดี๋ยว เวียนี่ เวียนี่ ได้ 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 Dove? ว้าว อืม เอามาเอา นี่เอา ได้ ขึ้นมาเอา ใครไม่เคยเห็นกระรอกปั่นจักรยานนะครับ เขาจะปั่นแล้วนะครับ เขาจะปั่นจักรยานแล้วนะครับ หนึ่ง สอง ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วนะครับ เอาเอา อืม ขึ้นมา น่า ไปเฉย จะไปไล่เพื่อนละ ดื้ออะตัวเนี้ย What? No. Cattivo. เอาเอาไป ได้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  นะ ดิ เธอนี่ดื้อ เอา
Sì, ma una cavolata.
ไม่ cattivo.
Sì, no, no, ma se riesco al limite domani faccio un salto.
แม่ ไปไล่เพื่อน คนก็ยังให้อยู่นะครับน่านตัวนั้นหมดแล้ว โอ้ย พอแล้ว นกก็อยากนะครับ เอาละ ตัวนี้มัน ไปไป มาเอา มาเอา มาปน มา ปั่นจักรยานอันนี้ มองมองมองนะ ตัวนี้เก่งว่ะ <laughs> ได้ มาเอา ขึ้นจักรยาน ได้ อาตู้ <laughs> โอเค ไปกัน เออ มันน่ะดื้อ เอาให้นกตัวนึง เอาไป เนาะ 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 Not to see or what? เออ
Open.
อ่ะสิ They open for uccello. กลัวก็ย่าน เขาก็กล้าๆกลัวๆกล้าๆกลัวๆนะคะ <laughs>